อยากรู้ไหมครับว่าซื้อประกันยังไงให้เหมาะแล้วก็คุ้มกับตัวของเราเองคำว่าเหมาะในที่นี้นะครับจริงๆแล้วก็คือต้องเหมาะกับเป้าหมายครับคุณก็เลยต้องถามเป้าหมายของคุณก่อนว่าคุณต้องการคุ้มครองอะไรบ้างผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแน่นอนครับประกันที่เหมาะกับคุณก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของประกันสุขภาพแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตโลดโผนชีวิตคุณรู้สึกว่ามีความเสี่ยงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแปลว่าประกันอุบัติเหตุอาจจะเหมาะกับคุณครับแต่นอกจากนั้นถ้าคุณมีทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงกังวลใจว่าทรัพย์สินของคุณจะสูญหายไปก็ต้องทำประกันภัยในส่วนของบ้านหรือว่ารถยนต์พวกนี้ครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณกังวลใจว่าถ้าเราแก่แล้วไม่มีคนมาเลี้ยงดูเราประกันชีวิตแบบบำนาญก็เหมาะกับคุณครับแต่สำหรับใครที่มีลูกมีหลานอยากจะเหลือเป็นมรดกให้กับลูกหลานประกันชีวิตแบบตลอดชีพก็เหมาะกับคุณครับแล้วซื้อตอนไหนที่คุ้มที่สุดก็ต้องซื้อตอนที่คุณสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีอายุน้อยนั่นเองครับ